ธีรเทพวิโนไทยโพสต์เฟซบุ๊กเดือดหลังเพื่อไทยแยกทางก้าวไกลฉีก MOU เสนอเศรษฐาทวีสินนั่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีที่พรรคเพื่อไทยฉีก MOU แปด พรรคประกาศเตรียมเสนอเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้พร้อมไม่ให้พรรคก้าวไกลอยู่ในฝ่ายรัฐบาลและไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แม้ว่าพรรคก้าวไกลจะชนะเลือกตั้งเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยจำนวนสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงหลังพรรคเพื่อไทยได้รับไม้ต่อให้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลข่าวดังกล่าวกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยล่าสุดลีซอธีรเทพวิโนไทยอดีตดาวยิงทีมชาติไทยโพสต์เฟซบุ๊กเดือดสุดๆได้ใจความว่ามันจบแล้วครับนายโพสต์ดังกล่าวมีคนกดไลค์มากกว่า สองจุดห้า พันครั้งคอมเมนต์อีกนับร้อยในหลายแง่มุมแสดงให้เห็นถึงจุดยืนทางการเมืองของลีซอโดยก่อนหน้านี้อดีตดาวเตะทีมขาติไทยเคยโพสต์ว่าดีใจจริงๆที่จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงพร้อมด้วยเสื้อสีส้มขณะไปเลือกตั้งหลังทราบผลการเลือกตั้งว่าพรรคก้าวไกลชนะเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งอีกด้วย